คิดเยอะนี่มันก็เป็นเรื่องปกติของการปฏิบัตินะเนาะแต่การรู้ทันคิดน่ะจะต้องรู้ทันเร็วกว่าเมื่อวานค่ะ แล้วสมาธินะคะ สมาธิเกิดจากการเพ่งพองยุบ เพ่งยกย่างเหยียบ การเพ่งพองยุบในขั้นนี้นะคะ ให้ดูต้นกลางปลาย พองสุดตรงไหน ยุบสุดตรงไหน คราวนี้ไอ้ขั้นเนี่ย พองยุบเนี่ย มันจะมีช่องว่างอยู่ค่ะ คราวนี้เมื่อแบบบางทีพองหายอ่ะ นั่งนั่งไปเอาพอง พองปั๊บ เอาไม่ยุบทำไงอ่ะ พอไอ้ส่วนไหนหายไปเนี่ย
อืม
เราจะต้องเพิ่ม เพิ่ม เพิ่มการรู้กายให้เขาขึ้นอีก โดยการแบบพอหายไปก็เพิ่มนั่งหนอถูกหนอเข้าไปค่ะ อย่าปล่อยให้มีช่วงว่างแทรก ถ้า ถ้า ถ้าว่างปั๊บนะ ไม่ฟุ้งก็หลับอ่ะ ไอ้จิตเนี่ยเขามีหน้าที่เกาะกับตัวอารมณ์ ถ้า ถ้าไม่มีอารมณ์ให้เขาเกาะน่ะ จะล่องลอยไปเรื่อยๆ อันนี้ก็คือเหตุผลที่จะต้องแบบ พออะไรหายไปเพิ่มนั่งหนอถูกหนอเพิ่มอารมณ์กายให้เขาเลยค่ะ แล้วถ้า ถ้าจุดหายไปอ่ะ จุดถูกหายนี่ไม่ต้องพยายามตามหาเลยนะคะ ให้ ให้ปล่อยทิ้งแล้วก็เพิ่มจุดถูกใหม่เข้าไปเลยค่ะ ถ้าหายหนึ่งจุดเพิ่มสองจุด ใน ในขั้นเนี่ยจะมีแสงให้กำหนดรู้อย่าตาม กำหนดรู้ให้หาย ถ้าไม่หายอย่าตามทิ้งไปเลย ทิ้งไปเกาะตัวอารมณ์อื่นที่ชัดขึ้นทันทีค่ะ เพราะว่าไอ้การตามอ่ะจะเกิดโทษมากกว่าประโยชน์อย่างที่พระอาจารย์พูดไปเมื่อกี้ บางทีตามแสงมันเป็นรูเข้าไปหานิพพานเลยนะ
อืม
ค่ะ แล้วปัญญา ปัญญาพอมาถึงจากญาณสามแก่ จากสามยี่สิบ สามสิบ สามห้า สี่สิบ คราวนี้เนื่องจากธรรมชาติที่เขายังมีสุขเวทนาปรากฏน่ะ ปัญญาก็เลยมีกำลังน้อย ก็เลยเพิ่มขึ้นทีละน้อยค่ะ ทีนี้ต้องช่วย ช่วยเพิ่มปัญญาเขาแบบไหนอ่ะ ช่วยเพิ่มปัญญาก็โดยแนะนำให้ผู้ปฏิบัติน่ะ ตามดูพองยุบให้สุดให้ได้ ตามดูพองสุด ยุบสุด ย่างสุด เหยียบสุดทุกตัวอารมณ์นะคะ นั่นคือตัวปัญญาที่เห็นการดับ อันนี้แหละเป็นจุดที่จะต้องเพิ่มให้ค่ะ สรุปนะคะ จากตารางนี้ตัวเลขวิริยะสูงสุด บ่งบอกว่าเมื่อถึงพลวะอุทยัพพยญาณเนี่ย สิ่งที่จะต้องเพิ่มคืออะไรคะ ใครตอบได้ เมื่อกี้พูดไปแล้ว
อืม
จงกรม
ค่ะเพิ่มการจงกรมเป็นระยะที่สี่ค่ะ
จงกรมระยะที่สี่ จากสามเป็นสี่
โอ้โห
ค่ะ
คุณเกียงอีกห้า
เอาโยมเกียงหลับ
ขอบคุณค่ะ
คะแนน
เตียงถูกหัก
เพิ่มหรือหัก
อาจารย์เก่งกว่าอาจารย์บริหาร
เอ่อของพระเจ้าค่ะ
เออ ครับในส่วนของภังคญาณนะครับ ภังคญาณนี้ก็ เป็นญาณที่พิจารณาเห็นการดับของรูปนามโดยส่วนเดียวนะครับ ก็คือพิจารณาเห็นนาม รูปนามที่เกิดขึ้น เฉพาะหน้านะครับในองค์ปัญญาของเขานะครับอธิปัญญาของเขานะสามสามองค์นะครับ ในญาณนี้นะครับ ซึ่งพิจารณาเห็นรูปนามที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้า ก็คือปัจจุบันนะครับแล้วก็ตามเห็นเฉพาะความดับ ไปความดับไปของรูปนามฝ่ายเดียว นะครับแล้วก็ เห็นรูปนามปรากฏโดยความเป็นของศูนย์นะครับก็คือว่างเปล่าจากบุคคลตัวตนเราเขานะมีเพียงรูปนามเท่านั้น นะครับถ้าใครพิจารณาเห็นอย่างนี้แล้วก็ละอัตตานุทิฏฐิ ได้นะครับพญามัจจุราชก็จะตามไม่ทันนะครับ เหมือนพระองค์ตรัสไว้ว่าดูก่อนโคโมคราชเธอจงมีสติทุกเมื่อพิจารณาเห็นโลก เห็นพิจารณาเห็นโลกโดยความเป็นศูนย์ โดยความเป็นศูนย์ถอนอัตตานุทิฏฐิก็คือความตามเห็นว่าเป็นตัวตนเสียได้เมื่อพิจารณาเห็นอย่างนี้นะครับข้ามพ้นมัจจุราชได้นะครับเพราะว่ามัจจุราชไม่สามารถที่พบเห็นคนพิจารณา ทำถึงขั้นนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นภังคญาณนี้จึงจัดเป็น ภูมิแห่งปหานปริญญา นะครับซึ่ง ก็เป็นถือว่าแจ้งนิโรธนะครับถือว่าแจ้งนิโรธนะครับอยู่ สองอย่างนะครับก็คือดับ ความดับของรูปนามในภังคญาณ แล้วก็ความดับสนิทของขันธ์ห้าก็คือนิโรธสมาบัติอย่างนี้นะครับแล้วก็นิโรธ อีกอีกอีกสองอย่างนะที่บอกว่าความดับมีสองอย่างคือคณิกะนิโรธนะดับชั่วขณะหมายเอาความสิ้นความเสื่อมไปของรูปนาม แล้วก็ การดับของอวิชชาในสันดานของพระอรหันต์อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือ ญาณของญาณญาณที่ญาณที่ห้าพังภังคนุปัสสนา และญาณนี้นะครับมีอานิสงส์อยู่แปดประการนะครับก็คือ ที่ที่ที่ปรากฏนะครับในญาณนี้ด้วยนะครับก็คือสามารถละสัต ละสัตสตทิฏฐินะครับก็คือเห็นว่ารูปนามเป็นของเที่ยงเสียได้อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ ทอดอะไรในชีวิต นะครับนั่นก็หมายความว่าสละชีวิตเพื่อบูชาพระรัตนตรัยและก็มีศรัทธาแก่กล้า ขยันหมั่นเจริญภาวนานะครับอานิสงส์ของเขานะครับแล้วก็มีอาชีพอันบริสุทธิ์ก็คือห่างในสิ่งที่เป็น สุจริตนะครับไอ้ทุจริตเลยนะครับห่างไกลในความอิจฉาริษยาต่างๆแล้วก็ห่างไกลความประพฤติชั่วทั้งสามทางด้วยนะครับก็คือทางกาย วจีมโนนะครับทุจริตนะครับก็ห่างไกลนะครับแล้วก็ละความห่วงใยในกิจน้อยกิจใหญ่ก็คือ ไม่ได้กังวลในเรื่องของ สังเวคธรรมแปดประการคือในเรื่องของชาติชราพยาธินะครับการเกิดการตายในนรกเดรัจฉานเปรตอสุรกายนะครับ แล้วก็ อานิสงส์อีกอานิสงส์หนึ่งข้อที่หกก็คือปราศจากภัยก็คือหมดภัยนะครับไม่มีเยื่อใยในตนเองนะครับก็คือต้องการที่จะให้หลุดพ้นจากภัยวัฏฏะสงสารทั้งปวงนะครับ แล้วก็มีความอดทนสงบเสงี่ยมนะครับอ่อนน้อมถ่อมตนมีสุขภาพเรียบร้อยนะครับ สุดท้ายก็อานิสงส์ข้อสุดท้ายคือทนนะครับทนต่อความ ไม่ยินดีในเสนาสนะอันสงัด นะครับในกามคุณต่างๆแต่ว่ายินดี ในศีลและก็อธิจิตอธิปัญญาก็คือไตรสิกขาที่เขาว่าควรที่จะศึกษาและเรียนนะครับ ในภังคญาณในในพังพังพังคานุปัสสนานะครับปริญญาก็ปรากฏในอริยสัจสี่ในภังคญาณนี้นะครับยาในญาตปริญญาก็กำหนดรูปนามแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือรู้ความทุกข์ ตัวทุกข์ก็คือเป็นทุกขสัจนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตีรณปริญญา รู้พิจารณาเหตุปัจจัยของรูปนาม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยรู้จักการพิจารณาไตรลักษณ์นะครับโดยภาวนามยปัญญาก็คือปัญญาที่เกิดจากการภาวนา ซึ่งก็มีนิโรธนะครับมาปะปนไปด้วยนะครับส่วนปหานปริญญาก็คือกำหนดรู้แจ้งนะครับในเรื่องของความดับของสังขารทั้งปวงละ ตัณหาและทิฏฐิได้จึงแจ้งนิโรธอริยสัจ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาดูนะครับในตารางนี้นะครับ ปรวะ แล้วก็ภังคญาณนะครับซึ่ง ก็จะเห็นว่า ตั้งแต่ พลวะนะครับในในช่วง ปลายช่วงแก่นะครับภังคญาณนี้ก็จะ ทางเพ่งพิธีจิตพิจารณากายเวทนาจิตธรรมและก็บริกรรมเนี่ยทางกายนะครับ พลวะ อุทยพยญาณมี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับภังคญาณก็จะลดลงมาเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนเวทนานะครับ ทุกกายไม่มีนะครับ มีสุข สุขกาย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับจากเดิม สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ สมนัตมีความสุขนะครับความสุขก็ปรากฏอยู่นะครับแต่ว่าก็ยัง ลดลงนะครับเดิมจากห้าเป็นสี่
ตรงนี้มีประเด็นนะครับว่าเวทนาสุขทุกข์เฉยๆเนี่ยมันลดลงหมดเลยนะ
ครับ
ซึ่งตามธรรมดามันไม่น่าลดขนาดนั้นนะอุเบกขาก็ไม่น่าลดนะ ที่จริงแล้วนะครับเวทนาทุกข์นะลดถือว่าธรรมดาแต่ว่าสุขลดด้วยอุเบกขาลดด้วยเนี่ย แล้วมันลดแล้วมันไปโผล่อยู่อยู่อยู่ที่ไหนท่านพอนึกออกไหม
เวทนาที่เป็นทาง
ปี ปีติสุขทางใจอุเบกขาทางใจเนี่ยที่เป็นเวเวทนาหดหายไปแต่มันไปโผล่อีกที่หนึ่งท่านรู้ไหมว่าไปไปไปโผล่โผล่ที่ไหน
ที่ขันธ์ห้าครับอาจารย์
โผล่ที่ไหนเอา
ไม่ใช่
ใช่ไหมอาจารย์
ไปตรงสิ
ทำทำทำ
โผล่ที่โพชฌงค์นะ
ฮะ โพชฌงค์
นั่นไปโผล่ที่โพชฌงค์นะ
อ๋อ
คือเราสงสัยนะเอ๊ะปฏิบัติไปมันก็มีปีติมีสุขนะ
ครับ
แต่ทำไมตารางมันมันมันหายไป
ครับ
ที่เป็นเวทนาน่ะหายแต่มันเป็นโพชฌงค์นะโผล่ขึ้นมานะ
ครับ
เออมันเป็นธรรม
อ๋อครับ
เห็นไหม ถ้างั้นเวทนาไม่ต้องพูดเยอะเอาจิตเลย
ครับผม <laughs> จิตก็เท่าเดิมนะครับจากเดิมสิบก็ คงที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าเพราะว่ารูปนามกายใจมีแต่อาการดับหายไปจิตก็เลยเป็นอุเบกขาญาณนี้อารมณ์ดับจะเข้าสู่อุเบกขานิ่งไปแป๊บหนึ่งนะครับกำหนดนิ่งหนอนิ่งหนอถูกหนอก็ยังไม่พอง จนนานมากนะเพราะว่าอุเบกขานานก็คิดปุ๊บก็ดับปั๊บทันทีจิตเฉยทื่อนะเฉยก็เฉยหนอรู้หนอนะถ้าไม่กำหนดความคิดก็จะเข้ามา แต่ถ้า ไม่เข้าจิตก็จะหลับวูบนะครับให้รู้ว่าเกิดอุเบกขานะแต่ที่เป็นอุเบกขาก็คือนี่นะครับสัมโพชฌงค์นะครับ นะครับ ส่วนธรรมนะครับธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานธรรมานุปัสสนา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง ห้า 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 ยี่สิบนะครับบวกกัน
ท่านมีข้อสังเกตนะครับว่ากายเริ่มหายไปเวทนาเริ่มหายไปจิตเริ่มหายไป แต่อะไรกลับปรากฏมากขึ้น
ทำ
ธรรมครับอาจารย์
สาเหตุก็เพราะอะไรครับเพราะเริ่มเข้าสู่วิปัสสนาญาณแท้
พัฒนาญาณแท้
ที่
นะครับดังนั้นจะเป็นธรรมซะมาก
อืม อืม ครับนิวรณ์ก็นิวรณธรรมก็ระงับด้วยนะครับก็มีบ้างครับเล็กๆน้อยๆนะครับแต่นี่ไม่มีนะครับในภังคญาณนี้ครับไม่มีเลย นะครับแต่น่าจะมีเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็วิถีจิตที่บริกรรมนะครับบริกรรมไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากเดิม สี่สิบ นะครับก็จะเพิ่มอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือใส่ใจพิจารณาตัวอารมณ์นะครับ เท่าๆกับใส่ใจสติที่เพ่งพิจารณาอารมณ์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันก็คืออารมณ์ที่จิตรู้กับ จิตนะอินทรีย์ห้าก็สมดุลนะครับที่รู้อารมณ์ดับลงพร้อมๆกันนะครับอ่ะเชิญโยมพี่แตนพูดถึงเรื่องอินทรีย์นะครับ
ค่ะ อินทรีย์ห้าในวิถีจิตขณะกำหนดรู้นะคะ ผู้ปฏิบัติที่ถึงญาณที่สี่แล้วเนี่ย ต้องการเข้าสู่ญาณที่ห้าอย่างรวดเร็วอ่ะ ต้องปรับอินทรีย์ดังนี้ค่ะ ศรัทธาจากตัวเลขในตรุณะ ห้าสิบห้า มาพลวะ หกสิบ พอมาภังคญาณน่ะ อ้าว ลด ลดเหลือ ห้าสิบ ในขั้นเนี้ยศรัทธาจะลดลงเหลือ ห้าสิบ เพราะ เพราะฉะนั้นน่ะ อย่าให้เขาฟังธรรมเยอะ ถ้าฟังมากเขาจะฟุ้ง เอ่อ ขั้นนี้วิปัสสนาจารย์จะต้องช่วยปรับนะคะ แล้ววิริยะจาก หกสิบ เป็น เจ็ดสิบ อ้าว มาลดเหลือ ห้าสิบ
เดี๋ยวเสริมตรงนี้นะครับศรัทธาเนี่ยศรัทธาที่ขึ้นไปหกสิบนะไม่ใช่มาจากฟังธรรมนะศรัทธาที่เพิ่มไปหกสิบเดาที่ว่ามาจากไหนมาจากปีติในวิปัสสนูปกิเลส
ค่ะ
ตัวยาน
อ่าปีปีปีติในวิปัสสนาวิปัสสนูปกิเลสนะครับคือเทศยังเหมือนเดิม
อืม
แต่ว่าปีตินะรีบดับให้เอาไวๆอย่าให้ค้าง
อืม
นะครับศรัทธาศรัทธาก็ลดลง
ปลื้มปลื้มตัวปลื้ม
ครับ
คือปีติมันทำให้ศรัทธามากแต่ว่าศรัทธานอกก็คือว่าอ่าอ่านอกมรรคนะครับก็คือ
อืม
อืม
อ่าออกนอกมรรคก็ลดพูดง่ายๆลดปีติศรัทธาก็จะลดด้วย
อืม
แต่ว่าเทศฟังเทศยังยังเหมือนเดิมเหมือนเดิม
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ วิริยะนะคะ จาก หกสิบ อ้าว เพิ่มเป็น เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ แล้วมาลดเหลือ ห้าสิบ ได้ยังไงอะ ลดวิริยะนะคะ
ลดตรงนี้นะครับลดโดยการคุมนั่งเดินหนึ่งนั่งหนึ่งห้ามเกิน
ค่ะ คุม
คุมนะครับเดินหนึ่งนั่งหนึ่งห้ามเกินเพราะถ้าไม่ห้ามแล้วเอาไม่ห้ามแล้วเป็นไง
เดินทั้งวัน
ผมบรรลุอรหันต์แล้วผมนั่งทั้งคืนใครทำไมผมบรรลุแล้วไม่ได้ชั่วโมงเดียวห้ามห้ามห้ามเกิน
ค่ะ แล้วก็ต้องเปลี่ยนให้ผู้ปฏิบัติเนี่ยเดินเร็วขึ้นนะคะ ถ้าเขาเดินช้าเดินลากเนี่ยผลก็คือมึนงงปวดหัวแล้ว เอ่อ สติในขั้นนี้ยังรักษาไว้เท่าเดิม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สมาธิ สี่สิบ เป็น หกสิบ ลดลงเหลือ ห้าสิบ สมาธิในขั้นนี้นะคะ ต้องดูพองยุบให้ชัด ดูต้นพองกลางพองสุดพอง ต้นยุบกลางยุบสุดยุบให้ชัด คราวนี้ไอ้ระยะเนี่ยผู้ปฏิบัติน่ะ ส่วนมากก็จะเห็นระยะสุดท้าย คือเห็นเฉพาะความดับไป ถ้าพองยุบไวๆก็กำหนดรู้ ถ้าใส่หนอได้ก็ใส่ ใส่ไม่ได้ก็ไม่ต้องใส่ ผู้ปฏิบัติน่ะจะมีอาการวูบวูบหลับหลับ นั่นก็คือการดับไปของตัวอารมณ์พร้อมกับจิตรู้นะคะ เนื่องจากทุกอย่างอ่ะไวมาก สมาธิของผู้ปฏิบัติน่ะเขาก็เลยลดเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เขาจะลดด้วยตัวของเขาเองนะคะ ลด ลดด้วยสภาพธรรมของเขาเองอ่ะ ปัญญา ดูตัวตัวปัญญานี้ เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า จาก สามสิบห้า เป็น สี่สิบ สี่สิบ เพิ่มเป็น ห้าสิบ ให้สังเกตว่าไอตอนสุดพองเนี่ย ตอน ตอนสุดพองนี้จิตตัวรู้พองเขาจะขาดด้วยไหม ขาดยังไง ไอตอนยุบให้สังเกตจิตตัวรู้ยุบขาดไปด้วยค่ะ เอ่อ ไอการปวดหนอปวดหนอตอนมีเวทนาเนี่ย จะไม่ใช่ตามดูแค่ปวดดับแล้ว ต้องสังเกตจิตตัวรู้ปวดเนี่ย ดับยังไงค่ะ ถ้าคนที่มีปัญญาเฉียบคมเนี่ย เขา เขาจะเห็นตรงนี้ได้นะคะ แล้วการดับของ เปรียบเทียบกันการดับของญาณสี่กับญาณห้าเนี่ย จะไม่เหมือนกันนะคะ การดับของญาณสี่เนี่ย เขาจะดับตัวอารมณ์แต่ว่าตัวจิตรู้เนี่ยจะไม่ดับ คราวนี้การดับของญาณห้า การเขาจะดับไปพร้อมทั้งตัวอารมณ์และก็จิตรู้ค่ะ สรุปนะคะ ญาณที่ห้า สภาวะเขาจะต้องชัด สภาวะนี้จะต้องเด่นเลย แล้วพองยุบเนี่ยเขาจะเปลี่ยนไวค่ะ แล้วก็จะเกิดอาการดับรูปดับนาม พอคิดปั๊บคิดดับ หรือไม่งั้นก็ กำหนดไม่เกินสามครั้งเนี่ยจะดับแล้ว อาการปวดไม่ชัดดับเร็ว แต่ถ้าปวดชัด พองยุบชัด แต่กำหนดแล้วคล้ายๆหลับ ซึ่งปกติจะไม่เป็นแบบนี้ แต่ญาณเนี่ยมันจะเดี๋ยวหลับเดี๋ยวหลับเนี่ย แต่มันไม่ใช่หลับเพราะง่วงนะ มันจะหลับเพราะวูบวูบอ่ะ อันนี้จะเป็นตัวบ่งบอกว่าอินทรีย์เขาสมดุลแล้วค่ะ อันนี้เนี่ยค่ะ สภาวะต้องชัด พองยุบเปลี่ยนไว ดับรูปดับนาม คิดเกิดดับทันทีไม่เกินสามครั้ง อาการปวดไม่ชัดดับเร็ว ไอ้ ไอ้ตรงเนี้ยจะต้องเด่นในญาณที่ห้านะคะ
ในขั้นที่สี่นะครับที่พิจารณาเห็นความเป็นทุกข์ของรูปนามก็คือพิจารณาเห็นธรรมในขั้นนี้เป็นผลจากภังคญาณทำให้เกิดปัญญาเห็นโทษเห็นภัยของรูปนาม ซึ่ง เป็นการที่รู้รูป ไม่ปรากฏชัดแก่โยคีหรืออารมณ์ที่เกิด เคยเกิดขึ้นก็กำหนดก็หายไปนะจนเห็นเป็นภัย บ้างนะครับขณะรูปหายไปหมดนะก็มีความรู้สึกทุกข์นะครับที่จิตมากขึ้นนะครับเพราะว่าอาการของจิตปรากฏชัดเจน นะเกิด มีกิเลส อนุสัยปรากฏชัดเห็นรูปนามเป็นโทษนะครับเกิดอาการเบื่อหน่าย เสื่องซึมนะบางคนก็รู้สึกขี้เกียจเลยนะครับกำหนดอารมณ์ที่มากระทบทวารทั้งหก อ่าก็ถือว่าจัดเป็นสภาวะของบันไดขั้นขั้นนี้นะครับ ดังนั้นการกำหนดรู้ขันธ์ห้านะครับ ก็โดยการพิจารณาเป็นทุก ลักษณะโดยอาการต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น เป็นทุกข์ทนอยู่ไม่ได้นะครับพิจารณาเป็นทุกข์นะครับเป็นโรคเสียดแทง เป็นคันทะเป็นดุจหัวฝี มีเลือดมีหนองในต่างๆเน่าเปื่อยอย่างนี้ฮะเป็น สันละ เป็นลูกศรปักเสียบอย่างเงี้ยพิจารณานะครับพิจารณาเห็นอัคคะคับแคบเบียดเบียดเบียนเดือดร้อน นะครับหรือเป็นรากเหง้า เขามูลเหตุของความเป็นโรคภัยต่างๆนะครับหรือพิจารณาเห็นเป็นความเป็นอาพาธนะครับอย่างเช่นถูกยิงถูกแทงอะไรต่างๆนะครับเป็นความหายนะ พิจารณาเห็นเหมือนถูกรถทับนะครับพิจารณาเห็นเป็นภัย นะเป็นของน่ากลัวอย่างนี้ครับ แล้วก็เป็น อุปสรรคนะครับ พิจารณาเห็นทุกข์เป็น เป็นในเรื่องของ เจ็บตายอย่างนี้ครับพิจารณานะครับในเรื่องของแตกความแตกสลายไป นะครับเห็นเป็นทุกข์เห็นเป็นโทษนะมีทุกข์มีแต่โทษมากนะครับภายในขันธ์ห้านะครับก็ให้พิจารณานะครับหรือว่าจะพิจารณาในเรื่องของ เขาเรียกว่า ขันธ์ห้านะครับเป็นชาติชราพยาธิอย่างนี้ฮะ ก็เป็นในเรื่องของ
เอาเอาเอาประมาณนี้พอ
ครับอาจารย์
เอาข้ามข้ามไป เอาปริญญา
ยานที่ยานที่ยานยานที่หกเจ็ดแปดนะครับ
เอาปริญญา
ปริญญานะครับอาจารย์
ตัวเลขเลย
ไปตัวเลข
ตัวเลขนะครับนี่ตัวเลข ข้อมูลเยอะมากเลยครับอาจารย์ แป๊บหนึ่งนะครับปริญญาปริญญาสาม และก็ อริยสัจสี่ในพยายานนะครับพิจารณาเห็นรูปนาม เป็นไตรลักษณ์นะครับโดย เห็นว่ารูปนามพร้อมกับจิตที่เข้าไปรู้นั้นดับไปพร้อมๆกันนะครับเรียกว่าภังคญาณ เรียกว่าญาตปริญญาเนี่ยกำหนดรู้รูปนามเป็นของน่ากลัวนะครับกำหนดรู้ขั้นรู้ทุกขสัจ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ รู้ ตรีนปริญญาพิจารณาสังขารที่เป็นไตรลักษณ์เนี่ยเป็นของน่ากลัวนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พิจารณาปหานปริญญาปปริญญากำหนดรู้สังขาร ว่าเป็นของไม่ไม่ไม่น่ายินดีย่อมละ สุภวิปลาสนะครับแล้วก็สุขวิปลาสเสียได้นะอันนี้ก็คือเกิดความกลัวจากการเห็นรูปนามนะครับ อ่า ก็คือแจ้งนิโรธนะครับอริยสัจ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อริยสัจสี่สมบูรณ์ตามลำดับนะครับ อันนี้ก็เป็นตารางนะครับที่ท่านทั้งหลายได้เห็นนะครับว่า พังคยานไอ้ไพพยายานและก็พังคยานเป็นอย่างไรนะครับกายนะครับ กาย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพยายานกาย สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เท่าเดิมนะครับส่วน ในในตารางนี้ก็จะเห็นในเรื่องของเวทนา
ตรงตรงไหนที่เท่าเดิมนะครับอย่าพูดเปอร์เซ็นต์ บอกว่าเท่าเดิมก็พอ
นะครับกายเท่าเดิม
ทีนี้ตรงนี้นะครับ ทุกเนี่ยธรรมดามันหายหายไปแล้วนะโผล่ขึ้นมาใหม่เนี่ยที่จริงอันนี้อันนี้ผิดนะครับ ทุก ในพังคยานนะครับถ้าโผล่เนี่ยเขาโผล่เป็นสภาพธรรมนะ ฉะนั้นทุกทุกเนี่ยให้เอาไปรวมไว้กับอริยสัจครับ คือทุกขสัจนะปรากฏชัดแต่ทุกขทางกายนี่ ก็คือไม่มีครับปวดก็คือปวดน้อยมากฉะนั้น เพิ่มอีกสองก็เป็นสาม ส่วนทุกข์อันนี้ตัดตัดศูนย์เลย
อ่ะ อาจารย์เลขาครับเพิ่มเป็นสามครับตัวนี้อันนี้เป็นศูนย์ครับ
ก็คือเอาเอาทุกข์เนี่ยนะไปใส่เป็นทุกขสัจ นะ อ่ะถ้างั้นก็เวเวทนาเหมือนเดิม จิตเหมือนเดิม
ครับ
เอาธรรมอย่างเดียวเลยเอาไปที่
อันนี้ทำก็ นิวรณ์นิวรณ์นี้ก็
มีเบื่อเบื่อกลับมาบ้าง
มีมี มีมีบ้างนะครับ
อ่า อ่าอ่ากลัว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 
เอ่อมีกลัวกลัวมีกังวลหน่อยนะฮะ
ครับ แต่ที่ปรากฏชัดขึ้นก็คือ ทุกขสัจชัดขึ้น
ครับทุกขสัจจะชัด
อ่าจาก
จาก
จากหกเพิ่ม
ต้องบวกอีกสามอีกสองนะอาจารย์เป็นแปด
อีกสองก็เป็นเจ็ดนะเป็นเจ็ด
เอ๊ะ เจ็ดหรือแปดครับอาจารย์
อ่าหกเจ็ดแปดเอาแปดแปด
นี่นี่อาจารย์แปดนะครับอาจารย์
แปดแปด
นะครับ ก็ ทุกขสัจจะเพิ่มขึ้นอ่าก็คืออริยสัจนะครับจะเพิ่มให้ชัดเจน
ทีนี้ที่ที่น่าแปลกใจคือบริกรรมเริ่มลดลง เพราะอะไรครับเพราะว่าจิตตัวรู้มันไปจมอยู่ในสภาพธรรม
นะครับ
ครับจิตจิตตัวรู้เนี่ยมันมันเริ่มจมครับจิตตัวรู้เนี่ยจะเริ่มจมเข้าสู่สภาพธรรม
อืม
นะครับก็คือจิตตัวรู้ อยู่ที่ไหนครับอยู่ที่โพชฌงค์กับอริยสัจ
ครับตรงนี้ก็
เพราะว่าจิตจิตตัวรู้นี่ มันยังมีหนักว่าเราเป็นผู้รู้อยู่ แต่ว่าพอขั้นสูงสูงนี่เราเป็นผู้รู้จะหายไปมันจะกลายเป็นสติรู้ที่เป็นโพชฌงค์ นะครับมีอะไรมีปัญญารู้ที่เป็นมรรคมีองค์แปดจะอยู่ในโพชฌงค์กับอริยสัจดังนั้นบริกรรมเนี่ยจะค่อยๆลดลงลดลงลดลง อ่ะข้ามไปเลย
ครับ อ่ะมามาต่ออินทรีย์ครับอาจารย์ครับใช่ไหมฮะเอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่แป๊บนึง ฮะ อีกแผ่นหนึ่ง โอ้อันนี้ก็แป๊บนึงนะครับ ส่วนตาราง อ่าตารางนี้นะครับก็
อ่าตาอ่าตารางนี้เป็นไงครับตารางนี้เนี่ย เท่ากันหมดใช่ไหม
เท่ากันหมดเลยครับอาจารย์
หมายความว่าอะไร หมายความว่าพยายานอาทีนวายานนิพพิทายานเนี่ยที่แท้แล้วมันยานเดียวกัน
ครับเกิดขึ้นรวดเร็วมากเลยครับสามยานนี้
นะครับแต่ว่า ลักษณะอาการกลัวอาการเห็นโทษอาการเบื่อเนี่ย แต่ละคนจะเกิดชัดบางอย่าง ชัดบางอย่างนะครับฉะนั้นมันเป็นแค่อาการจิต ไม่ไม่ใช่ว่าเป็นญาณที่เป็นขั้นเป็นตอนที่จริงแล้วทั้งหมดนั้นนะกล่าวว่าเป็นญาณเดียวกันก็ว่าได้นะ
ครับ
อ่ะข้ามไปครับ
อ่ะ เชิญครับอาจารย์
ค่ะ อันนี้อินทรีย์ห้าในวิถีจิตขณะกำหนดรู้นี่นะคะ คราวนี้ในในในขั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องที่แบบ เออพัฒนาจาก ภังคญาณนี่เทียบเทียบเป็นญาณแม่น่ะเนาะ แล้วพยายานอาทีนวญาณนิพพิทายานนี่เป็นญาณลูก มันมันไม่ไม่จำเป็นต้องแบบเออดันภังคญาณไปพยายานอาทีนะ เราสามารถดันจากภังคญาณเข้าไปสู่มุนจิตุได้เลยนะคะ แต่ว่าขอพูดคร่าวๆรวมๆในในในตัวเลขนี้เลยแล้วกันค่ะไอจากตารางอ่ะจะเห็นว่าตัวเลขของศรัทธาวิริยะสติน้อยลง จะรู้สึกเหมือนผู้ปฏิบัติญาณตก แต่จริงๆนี่มันเป็นการพัฒนาญาณนะ เพราะว่าไอการ ปฏิบัติเนี่ยมันจะต้องมีขึ้นมีลงเป็นปกติอ่ะ
คือสมาธิปัญญาจะยังเหมือนเดิม
ค่ะ
แสดงว่าญาณไม่ตก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เอ่อ ตัวเลขของสมาธิและปัญญาเนี่ยไม่ได้ลดน้อยถอยลง เอ่อ คราวนี้ การปฏิบัติไปผู้ปฏิบัติเนี่ยก็จะจงกรมได้บ้างไม่ได้บ้าง ต้องเน้นย้ำผู้ปฏิบัติว่าตอนกำหนดน่ะถึงจะได้หรือไม่ได้เนี่ยมันมันมันไม่สำคัญอ่ะแต่สำคัญคือมันต้องเห็นอาการดับทุกครั้งค่ะ อย่างเช่นถ้าเบื่อน่ะให้ดูอาการเบื่อตั้งแต่เกิดตั้งอยู่ดับไปเลยค่ะ ไอ้ตัวเนี้ยคือการเห็นเห็นอาการดับตัวเนี้ยก็คือปัญญาค่ะ ไอ้การเผลอคิดเผลอฟุ้งอ่ะมันไม่ใช่เรื่องผิดหรอก แต่ต้องเห็นอาการดับให้ได้ แล้วการการปฏิบัติในขั้นเนี้ยศรัทธาเขาจะน้อยลง เอ่อวิริยะน้อยจงกรมน้อยให้รักษาสมาธิกับปัญญาไว้เท่าเดิมค่ะ
อ่าตารางนี้นะครับหลักสำคัญไม่ใช่ผู้ปฏิบัตินะ ตารางนี้หลักสำคัญคือวิปัสสนาจารย์ รู้ตารางนี้ไหม เพราะถ้าวิปัสสนาจารย์ไม่รู้ตารางนี้นะครับ รู้ไหมครับวิปัสสนาจารย์จะอาจจะทำไง จะไปพยายามเพิ่มศรัทธาเพิ่มวิริยะเพิ่มสติ และทำให้โยคีเป็นไงครับ ฟุ้งไปเลยครับฟุ้งไปเลย ฉะนั้นช่วงนี้นะปล่อยปล่อยทิ้งไว้นะให้ให้ให้เบื่อสักพักหนึ่งนะ
อืม
ช่วงนี้นะครับถ้าเกิดแบบจะกลัวจะเห็นภัยนี่ อย่าอย่าไปเคี่ยวเข็นอะไรมากนะครับ พูดง่ายๆยิ้มยิ้มไว้ ไม่ต้องพูดมาก
อืม
ไม่ต้องสอนมาก ยิ้มยิ้มไว้ <laughs> นะ
ส่วนใหญ่มันเจออารมณ์แบบไหนครับความกลัวแบบไหน
อ่าคือช่วงนี้มันเบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง พูดง่ายๆคือ เหมือนทำแล้วไม่ค่อยได้ดั่งใจนะ
อืม
หากเราไปปรับแก้เขานะ อ่า เขาจะไปเพิ่มสมาธิ แล้วมันจะตกไปญาณสี่
อืม
อืม
ช่วงนี้นะครับ หากเราไปปรับแก้ คุณแต่คุณเบื่อเบื่อคุณไม่ตั้งใจนี่ แต่คุณ คุณเริ่มขี้เกียจเริ่มคุณฟุ้งเนี่ย ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นนะ ช่วงนี้นะครับ ปล่อยไป
อืม
เพราะถ้าเราไปพูดให้เขาตั้งใจขึ้นมานะ เขาไปเพ่งพองยุบขึ้นมาใหม่นะ สมาธิเกิดตกไปญาณสามครับ
อืม
ดังนั้นช่วงนี้ปล่อยเลยนะ พูดง่ายๆนะ ให้เขาเริ่มคิดอะไรเองนะครับ นะครับ พอเป็นอย่างนี้แล้ว สักพักหนึ่ง เขาก็จะปรับรับสภาพของตัวลมได้นะครับ ทีนี้เขาก็เริ่มคิดได้เองนะครับ คือช่วงนี้เนี่ย ให้ ให้เขาคิดได้เอง อย่าไปพูดมาก ช่วงนี้นะครับ ไม่งั้นแล้วพอพูดมากปุ๊บ พาหนักวิริยะ พูดมากปุ๊บ ไปหนักสมาธิ
อืม
คือทุกอย่างมันกำลังดีช่วงนี้
อืม
มันมันกำลังเข้านิพพิทานะ นิพพิทาเนี่ยเป็นญาณพิเศษ
อืม
เข้านานๆยิ่งดี
อืม
นะครับ ปัญหาคือเรา คือเราเนี่ยสงสารโยคีไม่อยากจะให้เบื่อ ไม่อยากจะให้ จะให้นิพพิทา เข้าใจผิดนะครับ
อืม
นิพพิทาเป็นไปด้วยปัญญา ยิ่งอยู่นานยิ่งดี
แล้วเราจะเห็นได้ไงครับ
อะ อ้าว ก็ ก็เห็น คืองี้นะ เราสอบอารมณ์เขามาตั้งแต่ต้นใช่ไหม เรารู้ว่าเขาอยู่ญาณไหน คือเรานี่
อ๋อ
คนสอนนี่รู้ลำดับญาณตลอดนะครับ ถามว่ารู้ได้ไงว่าเขาถึงญาณนี้ ก็เพราะวันก่อนเรา เรารู้ว่าเขาอยู่อยู่ญาณ ญาณที่ห้า ห้าหก ห้า ห้าห้าแล้ว เขาก็ปฏิบัติตามปกติ แสดงว่าถ้า อ่า แสดงว่าจากห้าไป อ่ะ ไปอะไรครับ
ไปหก
ไปหก เออ นะ คือพูดง่ายๆนะ เราสังเกตญาณปัจจุบันบางทีสังเกตยาก ยาก ให้เรารู้ว่ามันต่อจากญาณไหน
อืม
แล้วเขาปฏิบัติมากกว่าเดิมไหม หรือว่าเท่าเท่าเดิมไหม ถ้ายังเท่าเท่าเดิมนะครับ